โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยและคุณกำลังอยู่เกม FIFA 23 ในโหมด Manager ทีม Manchester United นะครับผม part ที่ สี่ แล้วนะครับผมกลับมาอยู่กับตำนานเหมือนเดิมครับและก่อนที่ไปรับชมไม่อย่าลืมฮะเชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับคนที่อยากจะสนับสนุนผมครับด้านล่างฮะปุ่มสมัครเพียงเดือนสามสิบห้าบาทหรือปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks นั่นเองนะครับผมแล้วแต่ที่คุณผู้ชมอยากจะให้กันได้เลยนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่คุณผู้ชมให้มานี่จะเก็บไว้ใช้ซื้ออุปกรณ์ต่างๆในการทำช่องนะครับแล้วก็เกมฟีฟ่าภาคใหม่ที่กำลังจะออกนะครับผมขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันด้วยนะครับ part นี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็น part ที่ตลาดจะปิดแล้วนะครับผมก็จะมีนักเตะเข้ามาเพิ่มอีกประมาณสองคนนะผมเจรจาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า part นี้นี่จะมีใครเข้ามาบ้างผมว่าสองตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็ปิดตลาดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าทีมเราตอนนี้บอกเลยว่าตำนานโหดๆทั้งนั้นครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าสองคนจะมีใครเข้ามากันบ้างนะครับสำหรับ part นี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมเรามาอยู่กันที่ออฟฟิศของ Manchester United ครับแล้วก็มาแล้วครับนี่ฮะโรนัลดินโญ่ครับคนขอมากันเยอะมาก บอกเลยว่าโอ้โหเพียบนะผมเห็นคอมเมนต์นี่เยอะมากผมเลยต้องจัดมาให้คุณผู้ชมดูจริงๆครับทนกระแสไม่ไหวครับ โรนัลดินโญ่ตอนนี้นี่เออ ผมจะต้องให้เขาเป็นตัวจริงฮะตอนเนี้ยผมต้องทำใจพักเอ่อเอาเวนรูนี่เนี่ยไปเป็นตัวสำรองแล้วนะครับเพื่อเอาโรนัลดินโญ่มาโอ้แล้วก็เดี๋ยวผมไม่เดี๋ยวผมอาจจะหาตำแหน่งให้เวนรูนี่ดีไม่ดีอาจจะเอาลงเป็นหน้าเป้าเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาจัดการกันอีกทีนะครับผมไปฮะ เราลองใส่เป็น important ไปก่อนแล้วกันไม่ต้องแบบลงทุกนัดอะไรเงี้ยโอ้โรนัลดินโญ่บอกไม่ได้ครับต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นอ่ะโอเคได้ฮะนี่ฮะนักเตะระดับโลกเขาขอแบบนี้แหละ แล้วก็สัญญายาวห้าปีครับแล้วก็ไม่ใส่ค่าฉีกสัญญาโอเคได้เลยฮะ ในส่วนของค่าเหนื่อยตอนนี้โรนัลดินโญ่ได้ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับผมผมจะขอเขาที่ให้ที่ สองแสน นะครับแล้วก็ signing bonus อยู่ที่สองล้านครับอ่ะลองคุยดูก่อนว่าได้ไหมครับ โดยันโยบอกได้เลยครับไม่มีปัญหาโอ้โหนักเตะระดับโลกของจริงครับคนเนี้ย มาครับโรนัลดินโญ่ฮะตัวนี้นี่เคยเกือบจะย้ายมาแมนยูแล้วด้วยนะ แต่ตอนนั้นนะดันเลือกไปบาร์เซโลนาซะก่อนครับ โอ้ท่านเซอร์บอกอยากได้มากครับเซอร์เล็กอะ่ะ นี่ครับแล้วเราก็สืบสานเจตนารมณ์ครับผมพามาเลยครับที่ manchesterunited ครับ มาอยู่กับเทนฮากไป โอ้โหโคตรเท่โรนัลดินโญ่ เดี๋ยวให้เบอร์สิบเอ็ดละกัน นี่เอาแล้วเบอร์สิบได้ยังไงหรอไม่ได้ เบอร์สิบของเวนรูนี่โอ้โห และคนสุดท้ายครับคุณผู้ชม นัดกันที่ร้านอาหารเลยครับตำนานอีกหนึ่งคนของ manchesterunited ครับยักษ์เดนครับผมปีเตอร์ชไมเคิลครับ โอ้บอกเลยว่าตัวนี้นี่ต้องมีจริงๆครับคนขอมากันเยอะมากๆอีกคนครับชไมเคิลตอนนี้นี่ผมจะต้องให้เขาเป็น important ก่อนละกันครับ แต่ชไมเคิลบอกว่าขอเป็นตัวจริงเลยได้ไหมอ่ะโอเคได้ครับผมไม่มีปัญหาแล้วก็สัญญายาวที่ห้าปีครับ และก็ไม่ใส่ค่าฉีกสัญญานะครับผมโอเคได้เลยครับ เออชไมเคิลนะครับผมขอค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ signing bonus อยู่ที่ล้านห้าหมื่นครับแล้วก็ clean sheet สิบนัดฮะได้โบนัสเพิ่มเติมอีกหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นนะครับผมอันนี้ผมให้ได้นะเพราะว่าตำนานของเราฮะกลับมาสู่ทีมก็ต้องจัดไปครับผมโอเคลุย และมาครับผมยินดีต้อนรับตำนานอีกหนึ่งคนกลับสู่ Manchester ครับปีเตอร์ชไมเคิลครับ โอ้โห โคตรตำนานแบบตำนานแบบโคตรโคตรอ่ะคนเนี้ย นี่ฮะเบอร์หนึ่งครับผมแน่นอนอยู่แล้วฮะตำนานคนนี้ และไปอีกหนึ่งคนนะครับผมไทเลอร์มาเลเซียครับ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องขายครับ นักเตะชุดใหม่ๆนี่จะมีตัวที่ผมไม่ได้ใช้เยอะอยู่นะครับผมก็ต้องทยอยออกไปกันนะครับผม เพราะเราใช้แต่นักเตะชุดเก่านะตอนนี้ และทางด้านแอสตันวิลล่าครับยื่นมาซื้อวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดึงราคาขึ้นมาสักหน่อยครับสักยี่สิบล้านยี่สิบกว่าล้านนะครับไปฮะเราไปคุยกันเลยดีกว่าครับ สิบแปดล้านใช่ไหมผมขอสัก ยี่สิบสามล้านได้ไหมครับผม โอเคเขาบอกไม่มีปัญหาได้เลยยี่สิบสามล้าน ทำไมมันง่ายจังวะ ไปแล้วครับผมวิกตอร์ลินเดเลิฟครับไว้เจอกันใหม่นะฮะอยู่ในพรีเมียร์ลีกด้วยไม่มีปัญหาเดี๋ยวได้ปะทะกันแน่นอนครับ bye bye อีกคนครับผมตัวนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว และทางผมนะครับผมขออนุญาตปิดตลาดเลยนะครับผมตอนนี้ทีมเรานี่บอกเลยว่าเก่งสุดๆครับไปฮะพร้อมแล้วก็ ปิดตลาดกันเลยครับ เรียบร้อยครับผมจบซื้อใครเข้ามาไม่ได้แล้ว และเกมแรกของคลิปนี้นะครับผมอยู่กันในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับเจอกับเรอัลโซซิแดดครับก็จะเป็นก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับ ทีมผมขอใช้นักเตะชุดนี้เลยนะครับผมกองหน้าเฟอร์นันโดตอเรสครับปีกขวาเดวิดเบคแฮมปีกซ้ายโรนัลดินโญ่ครับกองกลางมีแอนเดปีโลลอยคีแล้วก็พอลสโกครับกองหลังโรเบโตคาร์ลอสเฟอร์ดินานด์วิดิตฮาคิมี่ครับแล้วก็โกครับผมปีเตอร์ชไมเคิลครับส่วนทางด้านเรอัลโซซิแดดครับกองหน้าโซลอสจับคู่กับซาดิตครับกองกลางตัวลุกเฟอร์นันเดสกองกลางมีเมริโนกับเมนเดสครับกองกลางตัวรับซูวิเมนดี้ครับกองหลังมีลีนอร์แมนกับซูเบเดียแบ็คขวาอเลสตอนโดแบ็คซ้ายฮะโอตาวิโอครับและโกครับผมเรมิโรครับก็พร้อมแล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับมาดูครับว่านักเตะใหม่ของเรานี่ฟอร์มจะดีแค่ไหนนะครับผม มาครับคุณผู้ชมอยู่กันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับบ้านของ manchesterunited ครับ ตอนรับเรอัลโซซิดาดครับในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ นี่ครับปีเตอร์ชไมเคิลครับผมโคตรเดือดไปครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
Up against Real Sociedad.
บอลมาให้ที่โรนัลดินโญ่ครับแทงไปต่อแอนเดเปโร เปโรสปินขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้ และตบมาต่อจากนี้เฟอร์โดตอเลสยิงลูกนี้โอ้โหฉลับครับ จ่ายมาต่อให้ที่เดวิดเบคแฮมครับ มาจากนี้ที่พอสโกยกมาจากนี้เฟอร์โดต่อเลสจับแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ฉลับอีกทีโอ้โห โคตรโหดขึ้นมาโรเบโตคาร์ลอส เห็นโรนัลดินโญ่ฮะจังหวะนี้และแทงก่อนเออได้อยู่ได้อยู่ไปเปโรครับจ่ายลงมาต่อให้ที่คาร์ลอสแล้วจ่ายมาโรนัลดินโญ่ยิงลูกนี้โอ้โห ก็ยังไม่ดีพอครับบอลมาที่ซาดิสครับจ่ายมาจากนี้วิดิตตักได้ บอลมาให้ที่พอสโกสโกเห็นเบคแฮมจังหวะนี้ฮะปั่นเลยลูกนี้โอ้โหไม่เข้า โอ้โห บอลมาต่อที่ซาดิสครับจังหวะนี้จ่ายคืนมาได้อยู่ครับเสร็จโรเบโตคาร์ลอสครับแบบนี้ คาร์ลอสบอกแข็งอยู่แล้วครับไปก่อนเลยบอลถ่ายมาต่อให้ที่โรนัลดินโญ่ครับตอนนี้เปิดมาต่อให้ที่สโกมงโอ้โห อะไรกันครับนี่ บอลมาต่อจังหวะนี้เห็นนะเห็นตอเลสและตอเลสบอกไปแล้วโอ้โหโดนเสียบแล้วบอลมาที่ เบคแฮมปั่นลูกนี้โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดวิดเบคแฮมเย้เย้ โอ้โหโคตรคลาสสิก โอ้โหอย่างโหดนะเบคแฮม นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับฮาคิมี่แทงมาที่ตอเลสโดนตัดมาได้ครับแล้วบอลมาที่เบคแฮมจังหวะนี้ไม่ต้องจับเลยครับปั่นโอ้โห เมอริโนแทงมาต่อครับมาให้ที่โซลอสจังหวะนี้ฮาคิมี่ตักไว้ได้ครับบอลมาต่อที่เดปิโรจ่ายมาต่อฮะโรนัลดินโญ่และเห็นตอเลสฮะจังหวะนี้ยกมาโคตรสวยตอเลสบอกกูไปแล้วครับจังหวะนี้แล้วตอเลสยิงซ้ายโอ้โหไม่ดีเลย บอลมาที่โซลอสครับจ่ายมาต่อให้ที่ซาดิสและซาดิสวิ่งมาแล้วฮะจังหวะนี้นี่ฮะโดนชนและยิงมาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับบอลออกข้างไป มาต่อที่โรนัลดินโญ่จังหวะนี้เปิดข้ามมาแล้วเห็นสโกอยู่โอ้โหแต่บอลมาที่เดวิดเบคแฮมครับเบคแฮมก็เปิดเข้ามาอีกทีพอสโกยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองศูนย์ครับจักรยานอากาศ ไอ้ชื่อโคตรเดือด อย่างเดือด นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับเปิดมาภาพแล้วทีหนึ่งครับแล้วบอลมาที่เบคแฮมเปิดเข้ามาจังหวะนี้ครับพอสโกกระโดดฟาดซะเลยครับโอ้โหหาย และซาดิชจังหวะนี้คืนมาครับบอลมาต่อที่ซูเบเบนดี้มาให้ที่โซลอตจังหวะนี้ยิงโอ้โหจะไม่เข้าเซฟได้ฮะโอ้โห จังหวะนี้วิดิชชนแต่บอลจะไปเข้าทางฮะจังหวะนี้มาที่เมนเดสเมนเดสจะตบเข้ากลางฮะจังหวะนี้ดักไว้ก่อนครับสวยอ้าวได้อีกทีได้อีกทีได้ก็แย่แล้วครับโอ้โหแต่ชไมเคิลยังช่วยอยู่ครับโอ้โหมาต่อให้ที่เมริโนและมาจังหวะนี้นี่ฮะโอ้โหชไมเคิลเอ้าจะเป็นจุดโทษเฉยอะโอ้โหจาน
And maybe a late
จานเอ้ยจานจานทำงี้ได้ไง โอ้ไหนดูฮะวิดิต โอ้โหเขายิงมาโดนเองอะ เอาละแล้วชไมเคิลฮะจังหวะนี้เอาซะหน่อยโอ้โหกระโดดคนละทางเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอ้ นี่ครับจังหวะนี้ครับผม
Still, and the ball's hit down the
เมนเดสยิงโอ้โหกระโดดคนละทาง บอลมาที่เฟอร์นโดตอเรสและแทงมาที่โรนัลดิโญ่ครับไปแล้วฮะโรนัลดิโญ่ และเห็นเบคแฮมครับเปิดมาจากนี้เบคแฮมรออยู่เรียบร้อยครับผมโอ้โหสามหนึ่งครับเดวิดเบคแฮม โอ้โคตรเดือด เบคแฮมฟอร์มดีจัดครับยิงสองแอสซิสต์หนึ่งครับ นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับโรนัลดิโญ่ครับวิ่งมาจังหวะนี้ครับแล้วก็เปิดเข้ามาให้เดวิดเบคแฮมครับกระโดดโขกเข้าไปโอ้โหสุดยอด
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
นี่ครับอีกทีครับโอ้โห หัวเม่งๆแบบนี้ดีฮะมงดี และก็หมดเวลาครับผมโอ้ manchesterunited ชนะเรอัลโซซิแดดด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับ
European campaign.
Well, you always want to get off to a good start, and that's exactly what they've done here.
และเกมสุดท้ายของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่กันในศึกคาราบาวครับฮะเจอกับบอร์นมัธครับก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับ และเกมนี้ผมขอเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งนะครับผมเอาคาเซมิโร่ลงมาแทนลอยคีนะครับส่วนทางด้านบอร์นมัธครับกองหน้าครับผมมัวครับกองกลางตัวลุกทาวเวเนอร์ครับปีกขวาซาดี้ปีกซ้ายเตาเร่ครับกองกลางตัวรับมีเคสโปกับคุกครับผมกองหลังบีแวนจับคู่กับเคลลี่ครับแบ็คขวาจอนนี่แบ็คซ้ายเซมูล่าและโกครับผมแลนดอฟครับก็จะเป็นก็ไปลุยพร้อมกันเลยฮะ มาครับคุณผู้ชมอยู่กันที่ Vitality Stadium นะครับผมบ้านของบอร์นมัธครับ
People regard as the
มาครับเตรียมตัวให้พร้อมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ด้วยนะครับผมพาช่องไปให้ถึง สองหมื่น sub นะและ part นี้ขอหนึ่งร้อยไลค์เหมือนเดิมนะครับผม
Alongside me, my broadcasting
ไปครับพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าครับ let's go
is live action
ไป
Carabao Cup.
มาต่อที่ซาดี้ครับ ซาดี้จังหวะนี้แทงมามาให้ที่เตาเร่มาต่อที่คุก คุกจังหวะนี้แทงมาจังหวะนี้ติดคาร์ลอสครับ
To read it.
บอลลงมาต่อที่โรนัลดินโญ่และยกมาจังหวะนี้ครับเฟอร์นันโดต่อเลสยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้า เชคเคตอเลสคุกจังหวะนี้จ่ายมาต่อให้ที่ซาดี้ครับและจังหวะนี้โรเบโตคาร์ลอสดักได้โอ้โหโรเบโตคาร์ลอสฟอร์มดีจัดนะโรนัลดินโญ่จ่ายมาต่อให้ที่โรเบโตคาร์ลอสครับและจังหวะนี้แทงมาต่อที่เดปิโรแล้วมาต่ออยู่ที่เฟอร์นันโดต่อเลสชิปลูกนี้โอ้โหเข้าแต่ล้ำหน้าครับโอ้โหเสียดาย โอ้แต่ยิงสวยมากตอเลส
Here. It's not going to stand.
Well, you can tell he thought he was offside.
เบคแฮมเห็นสโกว่างครับจากนี้แล้วสโกแทงมาต่อให้ที่เฟอร์นันโดตอเรสไปแล้วจู้โอ้โหยิงแล้วติดโรนัลดิโญ่อีกทีเรียบร้อยครับผมโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโรนัลดิโญ่ โอ้แล้วดูท่าครับ โอ้โหท่าอย่างปั่น นี่แหละฮะนักเตะบราซิลตัวจริง
Well, let's see this again.
นี่ครับบอลจุดนี้เฟอร์นันโดตอเรสครับวิ่งมา
Is superb.
และยิงฮะติดแฉลบโรนัลดิโญ่มาแล้วฟาดลูกนี้ครับผมหายเลยครับ คุกจังหวะนี้ม้วนมาครับจ่ายมาต่อให้ที่ซาดี้ และซาดี้จังหวะนี้นี่ฮะโดนเฟอร์ดินานด์ครับชนไปสวยงาม บอลมาต่อที่โรนัลดินโญ่ครับเห็นเฟอร์โดตอเรสวิ่งอยู่และยกข้ามมาเลยครับตอเรสบอกรอบนี้กูจะไม่พลาดเรียบร้อยครับผมโอ้โหสองศูนย์ครับ วู้เฟอร์โดตอเรส โอ้สมแล้วเป็นกองหน้าที่ชอบฮะตอเรส โอ้ยิ่งเล่นแล้วยิ่งคิดถึงนะวันเก่าๆนี่ครับวันนี้โรนัลโดฮะยกมา
Over the top.
โอ้แล้วตอเรสวิ่งมาจากนี้ก่อนที่ยิงเลี่ยนๆเข้าไปครับโอ้โหคมสุดๆ
There's only one.
จอนนี่ฮะจ่ายมาที่ซาดี้ซาดี้แทงมาครับจังหวะนี้มาที่ทำเนี่ยแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหชไมเคิลเซฟอยู่ครับ ซาดี้โดนตัดไหมโดนตัดไหมไม่โดนครับมัวมัวแทงมาจังหวะนี้มาให้ที่ทาวินเนี่ยยิงโอ้โหโดนจนได้อะสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห
They still believe.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับตรงกลางมันโล่งจริงๆครับบอลจ่ายมาให้ที่ซาดิสครับนี่ฮะแล้วมันหลุดแบบนี้โอ้โหชไมเคิลเอาไม่อยู่จริงครับ อ่าแล้วจังหวะนี้เปิดมาพอสโกโขกได้อยู่ครับบอลมาให้ที่เดวิดเบคแฮมและแทงมาจากนี้มาที่ตอเลสม้วนมาแบบนี้เร็วจัดและยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหข้ามคานโอ้โห บอลมาต่อให้ที่เคสโปมาต่อที่คุกมาให้ที่บัวยิงจังหวะนี้โอ้โหชไมเคิลเซฟได้ครับ บอลมาต่อให้ที่โรนัลดินโญ่ครับจังหวะนี้ยกมาเลยครับเฟอร์นโดตอเลสไปอีกแล้วครับตอเลสได้อยู่ฮะตอเลสบอกจังหวะนี้ม้วนก่อน และจ่ายลงมาตีให้พอสโกยิงลูกนี้โอ้โหข้ามขานี้ บอลมาที่อันเดรปิโร่ครับจังหวะนี้ขอสวนหน่อยละกันครับโรนัลดินโญ่จ่ายลงมาที่ตอเลสครับ ตอเลสขึ้นมาต่อให้ที่อันเดรปิโร่ครับ
Manchester United
และปิโร่เห็นช่องนะจังหวะนี้แทงมาต่อให้ที่เฟอร์นโดตอเลสครับจังหวะนี้และก็ยิง นี่หูชนเลขที่โอ้โหไม่ได้จ่ายมาต่อที่เตาเล่มาให้ที่มัวจังหวะนี้นี่ครับวิดิตตัดได้ แต่ยังไปเข้าทางอีกครับจังหวะนี้ เข้าทางอีกแล้วแอนเดรยิงจังหวะนี้ยังติดและซ้ำอีกทีโอ้โหสองสองโอ้โหเย็ดเค โอ้โหเหลือจะเชื่อ นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับ
It's a really
ยึกยักกันไปมาฮะสุดท้ายครับผมเนี่ยบอลมาเข้าทางโอ้โห และเปลี่ยนตัวเลยครับเอาคานโตน่าครับผมลงมาแทนตอเรสครับ มาที่คาร์ลอสครับ มาจังหวะนี้มาที่ เปโลแล้วมาต่อจังหวะนี้มาที่โรนัลโญ่เปิดเข้ามาจังหวะนี้ได้ไหมโอ้โห เข้าใกล้โกไปนิดนึงครับ ฮาคิมิโอ้โหและก็หมดเวลาครับ เอาละครับคุณผู้ชมและเป็นจุดโทษนะจังหวะนี้ยิงซ้ายโอ้โหเรียบร้อยเลยครับคนแรกพลาดไปแล้ว คันโตน่าครับจังหวะนี้ยิงโอ้โหเซฟได้เหมือนกันครับเอาเรื่อง อันเดรจังหวะนี้โอ้โหยิงเบาๆครับ โรเบโตคาร์ลอสครับจังหวะนี้ยิงอืมเข้ามุมเต็มๆ ต่อไปเป็นที่อันโทนี่ครับจังหวะนี้ยิงโอ้โหผิดข้าง เดวิดเบคแฮมครับจังหวะนี้ยิงโอ้โหมันเซฟได้รัวๆเลยว่ะโกแม่งเวอร์เกิน และจังหวะนี้คุกครับยิงซ้ายโอ้โหไม่ทันครับ โรนัลดินโญ่ครับผมจังหวะนี้วิ่งมายิงเข้ามุมไปครับ และชไมเคิลครับเอาอีกแล้วครับจังหวะนี้ขวาทันวู้ และเป็นแอนเดรปีโลครับจังหวะนี้ ยิงอือหือเข้ามุมไป นี่ครับออโต้จังหวะนี้ยิงด้วยขวาชัวร์อือหือมา และก็เป็นพอลสโกครับผมที่จะเป็นคนปิดฉากครับจังหวะนี้ พอลสโกลูกนี้ยิงอือหือเรียบร้อยครับผมวู้ เข้ารอบต่อเว้ย
He never looked like missing, did he? And you have to say, he was under so much pressure there.
โอ้โห เกือบแย่เหมือนกันครับเกือบแย่เหมือนกันแต่ก็ได้เข้ารอบครับ โอ้โหสุดยอดจริงนะ
Well, here it is again,
นี่ครับ ดูอีกทีฮะจังหวะนี้พอลสโกครับ
still hoping it's hit down the middle.
ฟาดไป เข้ามุมสวยๆ
He's got it wrong.
นี่ครับเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ โอเคครับคุณผู้ชมและก็มีข้อเสนอยื่นมาอีกแล้วจากเลสเตอร์ซิตี้ครับมาขอซื้อแม็กโทมิเน่นะครับแม็กโทมิเน่นี่ไปคุยกับใครก็สัญญาส่วนตัวไม่ลงตัวสักทีนะครับเดี๋ยวเราไปดึงราคากันกับเลสเตอร์ครับว่าเราจะขายเขาได้เท่าไหร่นะครับ มาครับเราจะดึงไปที่ยี่ขายกันในประเทศตัวเองนะครับขอดึงไปที่ยี่สิบเก้าล้านแล้วกันครับว่าได้ไหม เขาไหวที่ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับงั้นผมจะดึงไปยี่สิบแปด ยี่สิบแปดล้านครับโอเคยี่สิบแปดล้านไหวไหม ยี่สิบห้าจุดหก โอเคอะเราถือว่ายอมฮะยังไงเผื่อสัญญาส่วนตัวมันจะลงตัวสักทีฮะขายที่ทีมไหนก็ไม่ลงตัวสักทีแม็กโทมิเน่ฮะยอมขายที่ ยี่สิบห้าจุดหก ล้านครับโอเคไม่มีปัญหาครับ โอเคครับคุณผู้ชม part นี้ก็เอาไว้เป็นประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับเดี๋ยวเกมหน้านี่ผมบอกเลยว่าเราจะได้เจอทีมโหดนะครับผมเป็นชุดคู่แข่งเราตอนที่สมัยที่เซอร์อเล็กเนี่ยเบียดแย่งแชมป์กับอาร์เซนอลเลยนะครับจะเจอทั้งเบิร์กแคมป์วิเอร่าอาจจะมีอองลีด้วยอะไรเงี้ยฮะเตรียมตัวเลยครับเดี๋ยวเกมหน้าเราค่อยมาเชียร์กันต่อนะครับผมขอบคุณคุณผู้ชมที่มาติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับ